ข้อดีของการเรียนออนไลน์นะครับ เด็กๆทุกคนได้เพิ่มทักษะของการใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างดีมาก เพราะว่าหลังจากที่เราเริ่มเรียนไปนะครับอาทิตย์แรกๆเด็กหลายคนไม่สามารถใช้ Google Meet ได้ ไม่สามารถใช้ Google Form ได้ แต่หลังจากเรียนไปนะครับ เด็กหลายคนสามารถมีพัฒนาการทางด้านคอมพิวเตอร์ได้อย่างดี สามารถใช้ Google Form ได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ปกครอง สามารถใช้อีเมล หรือใช้ Google Meet ได้คนเดียวโดยที่ไม่ต้องถามใคร นี่แหละครับคือข้อดีในการเรียนออนไลน์ที่มันไม่สามารถหาได้จากบทเรียนที่โรงเรียนครับ
Learning online is a great experience for students. They have learned to be independent and responsible. They are able to submit homework and join online classes without parents' help. Computer literacy skills are another strong point because we have used a lot of online resources in our learning process. Social skills are developed as well because the kids learn how to cooperate with each other and how to take turns while speaking. We worked in a friendly and cheerful cooperative atmosphere, and that was so much fun.
สิ่งดีๆที่ครูมองเห็นในห้องเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือเด็กๆ ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวมากขึ้นค่ะ เหมือนบางคาบที่มีการจัดกิจกรรมวาดรูปหรือว่าเต้นอะไรที่มันสนุกสนุกเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีการแบบชวนน้องชายหรือน้องสาวมาร่วมกิจกรรมด้วย ก็เป็นภาพที่น่ารักดีค่ะ ส่วนพัฒนาการดีๆที่เกิดขึ้นของเด็กๆนะคะ ที่สังเกตได้เลยก็คือเด็กๆมีพัฒนาการในการใช้เทคโนโลยีหรือใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรแกรม Google Meet หรือว่า Google Classroom เนี่ยคล่องขึ้นอย่างมากตั้งแต่แรกเลย จากแรกๆเนี่ยบางคนเข้าเรียนไม่เป็นส่งงานไม่เป็นจนตอนนี้ก็คือสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง ก็มองว่าเป็นพัฒนาการดีๆ ที่ดีต่อตัวเขาเอง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยยังไงเขาก็จะได้นำไปต่อยอดไปพัฒนาแน่นอนค่ะ